ฮัลโหล วันนี้ มานำเสนอสุกี้รสเด็ดจ้า เบิ่งดู อาหารเที่ยงกับประมาณนี้ละอากาศร้อนๆกับสุกี้กะ พอไปกันได้อยู่ เอาซิมเบิ่งดู แซ่บ ใช้ได้อยู่นะ ได้การอยู่ ใส่เห็ดน้ำจังแซ่บ นะคะเครื่องเยอะมาก อร่อยมากมาย